สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็มาพบกับน้องลาคือเก่าเนาะ มื้อนี้น้องลาสิเกียมไปวัดเนาะ ไปแขวนต้นกะละผึก ซึ่งน้องลาเกียมเครื่องอันแขวนต้นกะละผึกไว้แล้ว เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งอยู่บ่อนแขวนต้นเนาะหรือหรือว่าอยู่วัดนั่นแหละ ติดตามกันไปเบิ่งเลย ตอนนี้ก็เกียมมัดห้อยเนาะท่านผู้ชม เอาไปแขวนต้นกะละผึก ตอนนี้แม่กำลังห้อย เครื่องห้อยก็มีหัวสิไค ข้าวต้ม ข้าวสาร แล้วก็ขนม หมากเคี้ยว แล้วแต่ที่เรามีเนาะ แล้วก็ใส่ไป
ของทานหอย
เอ่อของทาน ถ้ามีของทานก็เอาไปทาน
ก็
แขวนแล้วไม่เบรกเขา
ถ้าเป็นใหม่หามาว่าว่า
ก็เข้าไปกันมือเอาอีนูจงหยอดตะว่านนี่
มันมีใหม่
บอกเมื่อแหวะห้าตำจนต้น
ก็ก็น้ำไหม้ใช่ไหมก็
ไข่กัน
ขับรถว่าไม่ บ่มีหน่อไม้
พ่อค้าบ่เลย
ไอ้คนมันเราไม่เห็นใบทงกว่าบ่มีหน่อไม้
อืมถ้าเป็นหน้าอันนั้นคนเนาะ
เออส่วนยังจักตำนั่นในตัวนี้นะ
ไปเอาทาง
นั่นชวนเขาไปเอา
นั่งแล้วตำ
บ่มีหน่อไม้กิน
มีทั้งเหลา
เขาเห็นน้ำไม้ทงไม้กวดกว่า น้ำไม้ปลาน้ำไม้น้ำหน่อยคนกูมือ
นี่เขาจะหายใจถุงแบบนี้ แล้วใส่ฝายเนาะ
โยกเรือเรื่องใหม่
มันจังมัดใส่อันขั้นนะมัน
อยู่หาหน่อยเดียวว่าไปหา
สะดวกสบาย ได้แล้วตัวนะ
ปลาเนี่ย
แล้วก็ คุณจะแบบ
แต่ก็ร้อนแต่ปลาก็ขอ ขอปลานิ่น ตลาดนะ
ตอนนี้น้องลาก็ได้เกียมไปแขวนต้นกระผึกแล้วนะคะผู้ชมนี่เครื่องแขวนก็แบกอยู่ทางหลังเนาะ มันหนักจนได้แบกเอา ตอนนี้น้องลาก็ฮอดแล้วเนาะท่านผู้ชมฮอดวัดแล้ว เดี๋ยวน้องลาสิขึ้นไปเทิงศาลาขึ้นไปปักต้นกระผึก
ขนมขนมมา
<laughs>
หาพุ่นเนาะ
เด้อหน้าตาเด้อ นี่ บ่มี บ่มีทางไปเลย <laughs> ยังมีผ้าขาวได้นะนี่นี่ ย้ายผ้าขาวให้แน่ จะเป็นประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องลาจะปักก่อน ก็สิยากๆอยู่ เผื่อสิปักได้เนาะ นี่ก็เป็นเครื่องใส่บาตรของน้องลาเนาะท่านผู้ชมจะเต็มคานแบบนี้เลย เกียมไปใส่บาตร หันมาทางนี้ก่อนจักหน่อย แม่ค้าตาหวาน <laughs> ทางปีกไก่
ทางว่าค่ะ
ขายดีแล้ว
ขายดี
<laughs>
ดีพอได้
ขายเครื่องบ่ได้ไปใส่บาตรบัดนี้ ไปเลาะ ไปเลาะจักหน่อย จังไปใส่บาตร <laughs> ย่างเลาะจักหน่อย ฝนตกเนาะท่านผู้ชมในกลางคันห่มไป ต้องได้กางคันห่ม มาเลยสิดา มาเลยจ้ะ
มาแต่นะ
มา มาแต่นา โอ้ยทางเขาทางเขาวัดก็เปื้อนเนาะท่านผู้ชม โอ้ย หนาว ฝนตก คนก็มาหลายอยู่มื้อนี้เนาะฝนตกแล้วคนหลายมื้อบุญเดือนเก้านะก็คนหลายอยู่แต่น้องลาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ฮอดบุญเดือนสิบน้องลาจะได้ถ่ายคลิปลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง โอ้ยทางก็โคตรยากท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ยมีแต่ขี้ตม ตอนนี้ก็มาฮอดวัดแล้วท่านผู้ชม
จงหับเอา
คนหลายหลาย
ยังของทานเหล่านี้แก่หมู่ขน้อยทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข อีกประการหนึ่ง หมู่ขน้อยทั้งหลาย ขออุปจายเสนอจามา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม ทุกอย่างห้ามลาปาสุติตาและภูเขาสุขีเจ้าและเจ้าดังทุกคนนำและมังปาพงเทพพระเจ้า
เจ้าพ้นจากทุกข์ถึงสุข ขอให้เจ้าสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปก็เก่าสุขไว้เท่าและเศรษฐีสุขอยู่ในเมืองคนขอให้ได้เป็นเศรษฐีจักรวรรดิราช สุขอยู่ในสวรรค์ขอให้เป็นนักปราชญ์ผู้ฉลาดอนุในปิฎกะไตรยธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ตราบต่อเท่าให้ได้เข้าสู่พระนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้าพุทธเทินมีปัจจัยสาวพันกีบสาธุ มาหับมาตอนเอาเด้อลูกเคนเด้อ สาธุผู้ขาชื่อเท้าคำลา พ่อครอบครัวได้มีใจใส่ศรัทธา กับปาลูกขังเนี่ยต้นเงินหนึ่งต้นเพื่ออุทิศไปหาบูชาลุกขเทวดาอินพรหมยมพิบาล เจ้าจตุโลกบาลทั้งสี่ธรณีอิสูรพุทธนาคนางน้อยเมขลา จงมาเป็นสักขีพิญญาณที่จำของท่านแห่งผู้ข้าได้อุทิศไว้ให้ขอให้หอดให้ถึงไปขับไปชูไปโยไปโยน ให้ลูกให้หลานทั้งบ้านทั้งเฮือนหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายขอหายเขตหายพยาธิโรคา ให้อยู่ดีมีแห่งสุขกายสบายใจอายุวันนะสุขะพละได้ก่อขาเถิดมีปัจจัยสาพันกีบสาธุ อามาจบจับเอาเด้อลูกเกณฑ์เด้อ อาลูกเต่าขาวขาวผ่าไฟน้ำ เจ้าจบผักจับเอา อ่า
โตก็เป็นเนาะปาด เป็นนายโอ้โตนั่นแหละ มาแล้ว เจ้าไปที่มาแล้วแต่บัว เอาหน้าแท้อย่าบ่มีน้ำล่าง
ไปเบิ่งมาดูแล้วแล้ว
โอ้บาดตัวบัดลามันก็ได้บุญหลายแต่บามันทำภาพบุญที่ทำมาว่าบุญก็น้อย
ขายหลายกัน
สูตรคนมากจงมาเป็น
อันนี้ก็เกียมหยาดน้ำแล้ว
ผีวิญญาณ ที่จอมของท่านทั้งหลายเหล่านี้ไปฮอดไปถึงไปค้ำไปสู้ไปโย่ไปดวงให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยให้อยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจแด่ก็ข้าเถิดสาธุ
เดี๋ยวน้องลาสิไปหยาดน้ำก่อน เอาสูงส่ำเก่าละบ่เอาสูงหลาย สูงเอาสูงสูงมา กองไว้มันบ่ติด บ่ติด อันนี้จะเป็นวิธี ห่อห่อข้าวสากเนาะเป็น ตามฮีตคองประเพณีเนาะ อันนี้ก็ห่อข้าวสากเป็นบุญห่อข้าวสากเนาะบุญเดือนสิบเพ็ง เอานมไปกิน <laughs>
ปดอันไหนเนี่ย
อืมเพิ่นห่ออัน ห่อหอยเรียบร้อยเนาะเพิ่นเอิ้นเขาเจ้ามาเอาแล้วเราก็สามารถเอาได้ ผีหัวดำ <laughs> โอ้ยคักอหลี จนสุดเลยนะท่านผู้ชม เบะ
สองคนกัน
<laughs> สากแล้วนะบ่มีวันสาก หลังจากที่น้องลาได้อันถ่ายอันเด็กน้อยเก็บขนมเนาะน้องลาก็ได้เก็บคือกัน เป็นม่วนอีกอย่างหนึ่งได้ท่านผู้ชมเพราะว่าได้เก็บขนมได้เก็บหลายๆแนวเนาะที่เราอยากได้ จังใดก็น้องลาก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้น้องลาแน่อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องลาแน่เด้อขอขอบใจ บ๊ายบาย